นอนอะไร
ผม หนูไม่สบาย
เป็นไร
ปวดเข่า
ไปทำอะไรมา
ไปวิ่งมา
ใครให้วิ่ง
คุณครู
คุณครูใจร้าย
โทษครู บาป
เจ็บ
ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
กายภาพบำบัด เกิดมาไม่เคยกายภาพบำบัด
นักกีฬาโด นกายภาพ นี่คือผลของการออกกำลังกายที่หนักเกินไป
หักโหม
เออ
โทษใคร
ไม่วอร์มก่อน
โทษใคร
โทษครู
อ้าว บาปเย่
ครู ถามลูกศิษย์บ้างลูกศิษย์ไหวไหม อย่าบอกใครนะครับว่าครูชื่อครูโอ๊ค โอชุด นี่คุณหมอเก่งนะ จับแป๊บเดียวรู้เลยว่าเจ็บตรงไหน <laughs> เป็นอะไรมา <laughs> จับปุ๊บเจ็บปั๊บ สรุปคุณหมอเก่งหรือคนไข้มโนคะ หมอเก่งหมอเก่งหมอเก่งจริง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เอาอะไปก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
โหอยากกินเลย
อันนี้คือโรงพยาบาลนะแต่มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
แล้วก็เอาสตรอเบอรี่แบบนี้ค่ะสตรอเบอรี่
ตอนนี้เราจะไปห้องกายภาพกัน ใช่ไหม ใช่ที่จะมาพักบุก อันนี้ก็คือศูนย์ฟื้นฟูเวชศาสตร์
เพื่อสุขภาพ
เพื่อกายภาพบำบัดนี่แหละ นักกีฬาต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ อ๋อเขาก็จะงดถ่ายภาพ เดี๋ยวกลับออกมาแล้วมาบอกความรู้สึกด้วยนะว่าเป็นไงดีขึ้นเปล่า
ไหนส่วนไหนก็ได้ครับ
ใช่ นิดนึงเพื่อการศึกษาและเรียนรู้ออกมาจากห้องเรารู้สึกไงบ้าง
ดีนะ เพิ่งรู้ถึงความสำคัญของการกายภาพบำบัด เขาเก่งนะ บอกว่ากีฬายิงปืนในพีจีแม่งรู้ท่าอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ยตอนแรกเดินกับเพจตอนนี้รู้สึกแบบเดิน
อ่า
สลิดได้
ประคบ
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บอย่าไปทักอย่าไปทักเดี๋ยวเจ็บ
ประคบแบบสมุนไพรหรือประคบแบบไฟฟ้า
ประคบไฟฟ้า
อ๋อประคบไฟฟ้า
ใช่
กระตุ้นกล้ามเนื้อนะ
ใช่แล้วก็มีอะไรวะ มีเจลใส่แบบ ใช้ความร้อนแบบ
อ่า
หมุนหมุนเขาเรียกอัลตราซาวด์นะ
อ่าอัลตราซาวด์ด้วย
ใช่แล้วก็แบบเอ็กซ์ไซส์ก็คือ การยืดเส้นแล้วก็นวด
อ่า
ใช่ออกมารู้สึกดูดีเลย
เนี่ยวิทยาศาสตร์การกีฬาสำคัญนะ
เออเก่งนะเพิ่งรู้เพิ่งรู้
เก่งมากเลยแหละ
ไม่น่ามันถึงมีวิทยาศาสตร์การกีฬาใช่ไหม
ถูก ไปไว้เรามาใหม่ <laughs> กี่ครั้งนะ หกครั้งอ่ะ
เราเหรอเราทำหนึ่งสี่ครั้ง
สี่ครั้งโอเค
วันเว้นวัน
วันเว้นวันได้ยาอะไรมาบ้างนะ
ยูนีเรนสเปรย์ครับ
อืม
นี่ครับ ห้ามกินนะครับใช้พ่นหนึ่งพ่นครับ
รู้รู้
พ่นเกินก็ไม่ได้นะแค่ครั้งเดียวหนึ่งพ่นนะห้ามพลาดเป้า
เอาไว้ระงับกลิ่นปากหรือเปล่า
เออ อย่าคลายกล้ามเนื้อ
จะไขกล้ามเนื้อปกติ ข้างนอกก็มีขาย
อันนี้ยาแก้อักเสบ เส้นเอ็น
ยาแก้อักเสบ
กล้ามเนื้อ นะครับอะโครเชีย
อืม อันนั้นกินยาควบคู่ไปด้วยแล้วก็กายภาพไปด้วย
ไปเสร็จแล้วเราวันนี้เราหมดตังไปเท่าไหร่ครับ 4,906 บาทครับ
เราได้ลด10%ด้วย ถ้าใช้บัตรเครดิต
ทีนี้อันนี้คือลดแล้วนะ
อ่า
จาก 5,088 ลดไป 181 เหลือ 4,900
เพราะว่าเขาส่งเสริมให้คนเป็นหนี้
หนึ่งแผงเท่ากับ 1,000
อืม
โลจิสติกครับ 210 บาท
อืม
ยูนีเรนสเปย์ครับ528 บาท
อืมเสร็จแล้วเราก็จำชื่อไว้ไปซื้อที่ร้านขายยา โอเค
แล้วก็กายภาพบำบัด 1,050 บาท
<laughs> อืม
ไฮโดรโคเลเตอร์นี่อัลตราซาวน์นะครับ 320
รักษาด้วย
นี่อัลตราซาวน์2จุดครับ อันนี้ 250 อันนี้คือ
อืม
ไฮโดรโคเลเตอร์นี่น่าจะเป็น ประคบร้อน 450
อืม กระตุ้นเนาะกระตุ้นเส้น
ประมาณ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบแมปแมป
จบข่าวอีก2 วันมาใหม่ หายแน่ หายไปจากโลก <laughs> เออ
เสียค่ากระสุนไม่พอครับต้องเสียค่าหมอเลยนะครับ
ที่สำคัญต้องลดน้ำหนักด้วยนะ ไม่งั้นก็เป็นอีก เอารถมาแล้ว
เสียงรถผม ผมได้ยินเลยเสียงรถผม
ไป
นะครับไม่ใช่คันนี้ครับคันนี้ไม่ค่อยอยู่
คันนู้นคันนู้นสีน้ำเงิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาแล้ว
VIP นู่นสีน้ำเงิน
มาแล้วมาแล้วแต่
ได้ยินแต่เสียงอ่ะเสียงอีกเสียงอีกเอารีบรีบรีบเอาเบรกไม่อยู่ ไปแล้วบ๊ายบาย
Game.